ครัวบ้านการุณพรรณีสวัสดีค่ะ ฝากกดติดตามกดไลค์และกดแชร์ให้กับทางช่องของเราครัวบ้านการุณพรรณีเพื่อเป็นการเผยแพร่คลิปการทำอาหารเจให้กับผู้ที่สนใจนะคะขอบคุณค่ะ
เราจะผสมแป้งนะครับให้มีความหนืดประมาณนี้นะครับ เมื่อกระทะเริ่มร้อนนะครับเราก็จะเติม เห็ดเราลงทอดเลยนะครับ
เป็นไงบ้างคะ เห็ดกระทะของเราน่าทานไหมคะ ทำง่ายๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะครัวบ้านการุณพรรณีวันนี้นะคะเราจะมาทำ เห็ดกระทะกันค่ะ ลักษณะจะคล้ายๆหอยทอดนะคะแต่เราใช้เห็ดในการทำค่ะ ทำไม่ยากเลยนะคะอร่อยด้วยเดี๋ยวเราจะมาดูส่วนประกอบกันค่ะ จะมีเห็ดนางฟ้านางรมนะคะ ประมาณ1 ขีดค่ะ มีแป้งทอดกรอบนะคะ ถั่วงอกแล้วแต่ชอบเลยค่ะ ขึ้นฉ่ายหั่นเป็นชิ้นนะคะ ผงซุปเห็ดหอม ส่วนประกอบของน้ำจิ้มมันนะคะก็คือจะมี ซอสมะเขือเทศซอสพริก น้ำตาลทรายค่ะ
ขั้นตอนการทำน้ำจิ้มนะครับเราก็จะนำซอสมะเขือเทศนะครับ ลงในชามผสมเลย ตามด้วยซอสพริกนะครับ แล้วเราก็จะเติมน้ำตาลทรายนะครับ คนส่วนผสมให้เข้ากันนะครับ ก็จะได้น้ำจิ้ม เห็ดกระทะของเราแล้วนะครับ แต่ถ้าใคร เห็นว่าข้นเกินไปก็สามารถจะเติม น้ำต้มสุกลงไปนิดหน่อยได้นะครับ
เดี๋ยวพอเราคนให้เข้ากันดีแล้วนะคะเราลองชิมดูค่ะว่าความเปรี้ยวความหวานความเค็มความเผ็ดนี้ได้อย่างที่เราชอบไหมคะเพราะว่า ซอสมะเขือเทศกับซอสพริกแต่ละที่นะคะ ก็จะมีรสชาติไม่เหมือนกันค่ะ เดี๋ยวเราชิมแล้วเราก็ปรุงเพิ่มได้เลยค่ะ
เราก็จะมาชิมกันนะครับ รสชาติกลมกล่อมแล้วนะครับ ก็ได้แล้วนะครับแต่ เราก็สามารถปรุงตามชอบนะครับใครที่ ต้องการเผ็ดก็สามารถที่จะเติม พริกป่นลงไปได้นะครับ ขั้นตอนการปรุงนะครับ ขั้นแรกเราก็จะนำแป้งทอดกรอบนะครับ เทใส่อ่างผสมเลย ตามด้วยผงซุปเห็ดหอมเจนะครับ เราก็จะผสมแป้งกับผงซุปเราให้เข้ากันนะครับ จากนั้นทำหลุมตรงกลาง เติมน้ำลงไปพอให้แป้งเราข้นนะครับ อย่าให้ใสมากนะครับ เดี๋ยว มันจะไม่เกาะกับเห็ดนะครับ ในส่วนของแป้งนะครับ เราจะเติมแค่ผงซุปอย่างเดียวนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวรสชาติความเค็มความหวานเปรี้ยวเนี่ย มันอยู่ในน้ำจิ้มแล้วนะครับ เราก็จะ กวนผสมแป้งให้ ละลายเป็นเนื้อเดียวกันนะครับ เราจะผสมแป้งนะครับ ให้มีความหนืดประมาณนี้นะครับ จากนั้นเราก็จะเติมเห็ดลงไปนะครับ ขึ้นฉ่ายนะครับ เราก็จะคนส่วนผสมให้เข้ากัน ถ้าใครทานมังสวิรัตินะครับ ก็สามารถที่จะเติมไข่ลงไปได้นะครับ เสร็จแล้วเราก็จะนำไปทอดกันนะครับ เราก็นำกระทะนะครับ ใส่น้ำมันประมาณ 3 ช้อนโต๊ะนะครับ จากนั้นก็เปิดไฟ ใช้เป็นไฟกลางค่อนข้างอ่อนนะครับ ในการทอด เมื่อกระทะเริ่มร้อนนะครับ เราก็จะเติม เห็ดเราลงทอดเลยนะครับ
แผ่ให้แบนๆนะคะ มันจะได้สัมผัสกับน้ำมันได้ค่ะ และเราใช้ไฟกลาง ค่อนข้างไปทางอ่อนนะคะ ค่อยๆทอดไปช้าๆค่ะ ถ้าเรามีกระทะเทฟลอนนะคะ ใช้ก็ดีค่ะ เราจะได้ใช้น้ำมันไม่ต้องเยอะนะคะ
เราก็จะทอด เห็ดกระทะของเราไป จนเหลืองกรอบนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันอีกตอนที่ว่าใกล้จะสุกแล้วนะครับ เราก็จะดูนะครับ ว่าด้านล่างเห็ดของเรา ได้ที่แล้วยังนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มเหลืองนะครับ เราก็จะกลับด้านนะครับ
สีสันเริ่มน่ารับประทานแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวรอสักครู่นะคะ เราจะจัดจานให้ดูค่ะ
เมื่อได้แล้วนะครับ เราก็จะตักขึ้นพักเอาไว้ก่อนนะครับ ปิดแก๊สก่อนก็ได้ครับ เมื่อเราตักเห็ดกระทะเราขึ้นแล้วนะครับ เราก็เทน้ำมันออกจากนั้น น้ำมันที่ติดกระทะเราก็จะนำถั่วงอกลงผัดนะครับ เราจะผัดพอให้สะดุ้งไฟนะครับ ไม่ต้องให้สุกมากนะครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จัดเสิร์ฟกันครับ
เป็นไงบ้างคะ เห็ดกระทะของเราน่าทานไหมคะ ทำง่ายๆเลยค่ะ ส่วนน้ำจิ้มนะคะ ถ้าใครอยากจะเปลี่ยนเป็นน้ำจิ้มไก่ก็ได้ค่ะ แล้วแต่ความสะดวกเลยนะคะ ถ้าถูกใจคลิปนี้นะคะ ช่วยฝากกดติดตามให้ด้วยค่ะ แล้วก็ช่วยกดแชร์นะคะ เพื่อให้กับเพื่อนคนอื่นๆได้ทำอาหารเจอร่อยๆรับประทานกันค่ะ ขอบคุณค่ะ